สวัสดีครับพี่ควอนตัมนะครับ วันนี้จะมาสอนการใช้ตัวโปรแกรม solidworks ในการสร้างชิ้นงานหรือว่า part 3มิตินะครับ อันนี้จะพาทำนะครับในแบบฝึกหัด ข้อที่ 2 ข้อนี้นะครับ ชื่อว่า Incline Support นะครับ เป็นตัว Support ตัวหนึ่งนะครับ โดยอันนี้มีใช้หน่วยนิ้วนะครับ จงใช้โปรแกรม solidworks สร้างรูปดังกล่าวใช้หน่วยนิ้ว โดยเราก็สเก็ตใน 2D เป็นรูป 2 มิติ แล้วก็ extrude นะงานขึ้นมาชิ้นงานขึ้นมาให้มันมี รูปร่างมีเนื้อชิ้นงานขึ้นมาเท่ากับ 0.5 นิ้ว สังเกตดูนะครับ เดี๋ <coughs> ยวเราจะบอกขนาดตามนี้เลย โดย ใส่ relation เข้าไปนะครับ สังเกตดูว่า origin อยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราก็สร้างตามนี้เลย เปิดโปรแกรม solidworks new part ขึ้นมาครับ กดโอเค ต่อไปก็เป็นหน่วยก่อนเลย เป็นหน่วยนิ้วนะครับ ตามแบบ ไปก็ ถ้าตามแบบก็คือสเก็ตที่ front เนาะ อันนี้เดี๋ยวพี่ ยัดแบ่งหน้าตรงนี้นิดนึง จะได้เห็นแบบด้วยนะครับ โอเค ถึงเดี๋ยวเราสร้างแบบลักษณะนี้เลย ก็ sketch ที่ front plane ตามรูป ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้ตรง front plane คลิก sketch แถมสั่งลายตรงนี้ หรือจะคลิกเมาส์ขวาค้างก็ได้นี่ มันจะมี 4 คำสั่ง บอกขนาดข้างบน ถ้าเลื่อนเมาส์ผ่าน คลิกเมาส์ขวา นี่ก็จะเป็นบอกขนาด เลื่อนเมาส์ผ่านตรงนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นวงกลม นี่ก็เป็นลายพี่ใช้ลายแล้วกัน จุด origin อยู่ตรงนี้เนาะ พี่ก็ ค่อยๆสร้างไป สังเกตดูว่าเวลาลากไปให้มันขึ้นจุดสีเหลืองอย่างนี้ด้วย เพื่อให้ make sure ว่าเส้นมันตรงนะครับ ขึ้น อันนี้ก็เหมือนกัน เวลาคลิกขึ้นก็ต้องมีสีเหลืองๆบอกว่ามันตรงกันด้วยนะ เรายังไม่ต้องสนใจว่าขนาดมันตรงไหม เอาแค่ รูปร่างคล้ายกับแบบก็พอ เดี๋ยวไปบอกขนาดเพิ่มเติมเอา ประมาณนี้ การสร้างวงกลมเข้าไปด้วยพี่ก็ใช้คำสั่งวงกลม แล้วมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะ โอเค เวลายกเลิกคำสั่งกด ESC นะครับ เร็วสุดตรงนี้ โอเค ต่อไปบอกขนาด นี่ใช้ตรงนี้นะ Smart Dimension ค่อยๆบอกไป แล้วคลิกทั้งเส้นครับ นี่เลือกที่เส้น แต่ต้องระวังเวลาเอาเมาส์ไปชี้นานๆ มันจะขึ้นจุดตรงกลางให้ ถ้าเราเผลอไปคลิกตรงนี้แสดงว่าเราเลือกไอ้ตรงนี้เนาะ มันไม่ได้เลือกเส้นนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ เมื่อคลิกเลือกมันจะขึ้นเป็นฟ้าๆอย่างนี้ ที่ยกเลิกก็กด ESC ธรรมดาทีหนึ่งมันก็จะยกเลิกไป เลือกทั้งเส้นนะพิมพ์3กด Enter หรือติ๊กถูกก็ได้ ความสูงตรงนี้ 0.5 25 ก็คลิกเลือกทั้งเส้นนะครับหรือใครบางคนนั้นอ๋อนี่ กดไปแล้ว 0.25 Enter หรือบางคนจะคลิกจุดบนจุดล่างนะครับ ซึ่ง พี่ว่ามันช้าไปหมายความว่าเนี่ยบางคนคลิกจุดนี้กับจุดนี้ แล้วก็บอกขนาดว่า 0.5 คือถ้าเส้นเราตรงแล้ว คือมันขึ้นลักษณะเนี่ยมันขึ้น relation เขียวๆอย่างเงี้ยทุกอันเรียกว่า relation เนาะ เราสามารถคลิกเลือกทั้งเส้นได้เลยมันก็จะเร็วขึ้นเนี่ยพี่ก็คลิกเลือกไปเลยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ 0.75 enter ต่อไปแต่นี้ต้องเลือกเป็นจุดก็คือคลิกจุดนี้กับจุดตรงนี้นะครับ 1.25 enter ต่อไปตรงนี้ 1 พี่ก็เลือกทั้งเส้นเลย ทันเนาะตรงนี้ เนี่ยพี่หมายความตรงนี้เนาะ1ตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้อีก 0.75 1 enter ไปครับก็ มีตรงนี้สามารถคลิกเลือกทั้งเส้นแล้วก็ลากขึ้นไปตรงๆนี้ได้ หรือใครจะมาคลิกจุดซ้ายจุดขวาก็ได้แล้วแต่ เดี๋ยวบอกเอียงแนวนอนแนวตั้งได้นะครับโปรแกรมมันจะใช้ง่ายนิดนึง 0.75 enter โอเคต่อไปก็เป็นความสูง อันนี้พี่ก็พิมพ์2นิ้ว โอเค อ๋อพี่บอกผิดพี่ต้องคลิกเส้นนี้ วิธีลบนะครับเนี่ยอย่าไปคลิกไอ้ตรงเส้นนี้เนาะ อันนี้เรียกว่าเส้น dimension line หรือว่าเส้นบอกขนาดหรือไปคลิกตรงตัวเลขมันจะลบไม่ได้มันจะหมายความว่ามันจะไปแก้ตัวเลขนะครับ อ๋อแก้ตัวเลขนะให้คลิกตรงนี้เนาะ คลิกที่เส้น extension บางทีคลิกตรงนี้มันจะติดไปแก้เลข แต่นี้ไม่ติดเนาะแล้วก็กด delete ที่คีย์บอร์ดนะครับก็ยกเลิก ไป ก็คลิกเส้นนี้กับเส้นด้านล่าง มา2 enter ต่อไปจุดนี้ หรือว่าทั้งเส้นก็ได้จุดนี้กับจุดนี้หรือว่าทั้งเส้นตรงนี้มาก็ได้ วัน 1.5 โอเค แล้วก็มีวงกลมก็คลิกที่จุดศูนย์กลางกับจุดตรงนี้ก็ได้หรือว่าเส้นด้านล่างก็ได้ได้สองอย่างแล้วแต่ กับจุด origin ตรงนี้ เห็นว่าเท่ากับ1ไปก็จากจุด origin แล้วก็จากจุดศูนย์กลางวงกลม โอเคเดี๋ยวพี่ยกเลิกนิดนึง ว่าเท่ากับ1 โอเค สังเกตดูว่าเส้นไหนที่มันบอกขนาดแล้ว ถ้าสร้างจากจุด origin มันจะขึ้นเป็นเส้นสีดำขึ้นมาเลย ถ้าขึ้นเป็นเส้นสีน้ำเงินลักษณะนี้มันยังสามารถขยับได้ ลักษณะนี้ ถ้าพี่คลิกเมาส์ซ้ายค้าง ก็ดูว่ามันขยับได้ในแนวไหน อ๋อ มันขยับได้ในแนวนี้ ซึ่งแต่ว่าในนี้เขาไม่มีบอกขนาดแล้ว อันนี้มันเอียงนะ เดี๋ยวพี่ก็บอกว่าให้มันทำไม สองเส้น จุดตรงนี้ เนี่ย จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็สองจุดนี้มันตรงกัน ก็คลิก เวลาใส่ relation นะครับ ใส่ได้สองแบบ คลิกอันนี้มา นี่ ตรงนี้ก็เลือกจุด พี่ก็คลิกเลือก จุดนี้ จุดนี้ หรือจุดนี้ เพราะอันนี้เป็นเส้นสีดำแล้วพี่ก็เลยเลือกจุดเดียว แล้วก็บอกให้มันตรงกันในแนวตั้งตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะมาตรงกันละ เห็นว่ามันก็จะขึ้น relation ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ เราก็จะเป็น ถ้าเป็นขึ้นเขียวๆแล้วมีตัวเลขแสดงว่าเป็นการใส่ relation เข้าไปนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเส้นสีดำแล้ว เหลืออะไร เหลือวงกลมฮะ บอกไว้แล้วว่ามันห่างจากจุด origin เท่าไหร่ แต่ยังไม่ได้บอกว่ามันขนาดเท่าไหร่ ก็บอกไป 1 enter ใครจะเอาหัวลูกศรให้เหมือนเขาก็ไป ลองไปปรับพวกนี้นะ นี่ว่าบอกขนาด แบบนี้ก็ลองดูนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเป็นเส้นสีดำหมดแล้ว แล้วมันก็จะขึ้นว่า fully define ก็คือกำหนดหมดแล้ว define แปลว่ากำหนดนะ โอเค อันนี้เราก็ extrude โดยเขาบอกว่า ความหนาชิ้นงานเท่ากับ 0.5 ไปที่ตรงนี้ครับ feature คลิก feature จากนั้นคลิกตรงนี้ extrude extrude boss and base นะครับ โอเค ก็ เพิ่มระยะ extrude เท่ากับ 0.5 กด enter 2 ครั้ง หรือติ๊กถูกก็ได้ ถ้าได้มานะครับ จะไปด้านหน้าด้านหลังสามารถแก้ไขได้ก็ไปคลิกขวาที่ตรงนี้เนี่ย X edit feature ถ้ากลับด้านก็ไปฝั่งนู้น แต่ก็ลองดูนะครับว่า มันด้านไหนนะครับ ก็ลองเลือกดู โอเค เรียบร้อย คราวนี้เสร็จแล้วเนาะ แต่พี่ก็ มันชื่อว่า Incline Support ก็เซฟเลยก็ได้ เดี๋ยวพี่จะใส่สีเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ นี่ก็ CW2 ชื่อว่า Incline Support นะครับ กดเซฟ เซฟในตัวโปรแกรมก่อน เวลาไปเซฟไฟล์ประเภทอื่น เดี๋ยวมันจะขึ้นชื่อให้อัตโนมัติ ใส่สีก็ตัวนี้ นะครับ หรือจะมา คลิกตรง สักครู่นะ หรือมาใส่สีตรงนี้ก็ได้เนี่ย นะครับเพียงเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะมันขึ้นให้ออโต้ เลือกดูนะครับว่าอยากได้สีไหน ก็ ที่เราดูแล้วเราโอเคนะครับ เนี่ยพี่เอาสีนี้แล้วกัน เลือกสีได้เพิ่มเติมด้วย เลือกถูกนะ เนี่ยกด looking ค้างเหมือนกันดูรอบๆหรือว่าของพี่มีการเงา มีสะท้อน มีเงาสะท้อนตรงนี้ เป็นการมองภาพแบบ real view ตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มันต้องไปเซตตัวโปรแกรมก่อนนะครับ เดี๋ยวทำตามในลิงก์ใต้วิดีโอพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ หรือจะดูเป็นวิวแบบนี้ก็จะง่าย แบบนี้จะเหมือนการคลิกตรงนี้ออกมาเนี่ยคลิกตรงนี้ แต่อันนี้ก็จะการกด Space Bar แล้วพี่ปักหมุดค้างไว้ ดู front view top ด้านล่างด้านขวา มองแบบ isometric หรือมองแบบอื่น แบบนี้ ก็ลองเลือกเอานะครับ เซฟต่อไป save as เป็น PDF ด้วย พี่จะเซฟเป็น PDF ด้วยก็ ไปเลือกไฟล์เป็น นี่เป็นรูปภาพก็ได้นะ เป็น PDF กดเซฟ เดี๋ยวชื่อมันจะขึ้นในอัตโนมัติ พี่ลองไปดูCW2 เนี่ยนะ ชื่อพี่ไม่ต้องพิมพ์เลย เนื่องจากไอตัวโปรแกรมพี่เซตชื่อไปละ พอเวลาไปเซฟ .pdf มันก็จะอ้างอิงชื่อไอตอนที่เราเซฟโปรแกรมเรียบร้อยเลย นี่เราก็จะได้ไฟล์ PDF มาเรียบร้อยนะครับ โอเค จะมีโชว์จุด origin ตรงนี้ด้วยครับ หรือใครไม่มีเวลาเซฟอย่าลืมไปกดไอ้ตรงรูปตาตรงนี้นะครับ สักครู่นะ กดสามเหลี่ยมตรงนี้ลงมาแล้วก็มาเลือกตรงนี้ ให้มันเป็นทึบๆอะนะครับ เรียกว่า origin view นะครับ หรือพี่นาคิดว่าน่าจะมีตรงนี้ด้วย พี่ลองดู โอเค เนี่ย ไปตรงนี้ Hide Show แล้วก็คลิกตัว Origin ตรงนี้ก็ได้นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ รบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอสอนแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ วิดีโอนี้ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ